มาเล่นเกม Roblox แต่พี่โอโก้
ฮัลโหลแป๊บสวัสดี ยัง ฮัลโหลผมเปิดว่าเปิด
บล็อกอะไรนะ
อะไรนะ
บล็อกอะไรนะ
อะไรป๊อกอะไร
ใน map เนี้ย
กาวพีทแป๊บหนึ่ง
กาวพีช
นะครับผู้ชม
คือเรามีดาบเซนิสึด้วยนะคะ map นี้นี่
มันชอบชนิดสุด
เอาเฮ้ยทำไมมือมันเป็นอย่างเงี้ย
แป๊บหนึ่ง3 2 1พี่ขอเปิดด้วย
โอ๊ย
โอเค
แต่ว่าผมมีผลแล้วนะ
Hello สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมเองมาจากสตูดิโอนะครับ
ผล สาย นี่ดาบยูรุ
วันนี้ผมจะมาเล่นเกมกับน้องชายผมนั่นเองนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ผมไปเที่ยวถ้าไม่ได้ลงคลิปบ่อยก็
ใช่ใช่ใช่
จงโปรดเข้าใจว่าเราอยู่เที่ยวนะครับ เราไปทำงานที่ต่างจังหวัดอยู่นะครับ ตอนนี้ผมก็ระหว่างทำงานนี่ผมก็แบบ ฟาร์มเกม
บินขึ้นนะครับบิน โอ๊ย
บ่อยมาก เพราะว่า ทำไมอะก็คนมันติดอะ ดู เสียเงินกับเกมนี้ไปโคตรเยอะ แล้วก็ skill สุดท้ายผมชอบที่สุดนี่ ไม่เข้าใจอะไรเลย เดี๋ยวไปหาน้องชายแป๊บหนึ่ง
จุ๊บจุ๊บจุ๊บสามารถเปลี่ยนอันนี้ได้นะครับเปลี่ยนดาบ ให้แข็งแกร่งขึ้น
แล้วอะไรเกิด อะไรเกิดอ่ะ ไม่รู้ว่าอะไรเกิด
ใช่เป็นบอสนะครับ มีแซนกับอะไรนะ
เอ้ยเดี๋ยว ว่ามันเพิ่งเกิดเมื่อกี้นี้เลย หลายคนอาจจะถามว่าผมวิ่งมาก่อนนี้ทำไม
ใช่ใช่
มาหาเซเบอร์ ทำไมอ่ะ
เราต้องรีบรีกันนะครับ
ก็ของมันโคตรดี ของพี่แกโคตรดี ของเขาดีจริงครับ <laughs> ไม่ใช่ดี
ตัวนี้เอ้ย
โฟมล้ำหน้านกเตอร์มันตีใช้ดีจริงๆแค่ เดี๋ยว
ยิ่งตีแรงขึ้นนะคะแค่อัพดาบ
อย่าตีอย่าตีอย่าตี ฮะ อยากตายเหรอ ได้
นี่ยูรุตายแน่เอา แกตายแน่ยูรุ โดนซึนซึฆ่าไปชิ
ยาเปชี
เพลงอะไรนะฮะยังไม่รู้จักเลย
เล่าอะไรเนี่ยเราไม่อยากตีนายอ่ะ ผมอยู่ที่เกาะนี้เพราะว่า
แค่ อะไรอ่ะ
อะไรล่ะ คิดดีๆ มีโซแล้วเว้ยรู้จักเปล่าโซ โซ
โซเฟีย
นี่พี่วาร์ปได้ ฉลาด
แล้วก็วาร์ปได้
ดูนะนาวาดูนะ ดูนะ แป๊บหนึ่ง
เราก็วาร์ปได้ดู
ใช้ดาบเซนิสึ
ฟู ฟู ฟู
Lighting Sword ดาบเซนิสึ
โอ้ฟูฟู
ดาบปีศาจ
วะนาวาวาร์ปได้หลายรอบเลย พี่ก็
UA
แป๊บนึงนะแซนแล้วเมื่อไหร่มันจะเกิดอ่ะ
UFA บอก แป๊บหนึ่งวันนี้ เรามีภารกิจ
อะไร
เราจะมาหาหมัดอันใหม่กัน หมัดที่แพงที่สุด
ในโลกอ่ะ
ไม่ใช่ไม่น่าใช่ในโลก เดี๋ยว เมื่อกี้มี60 ล้านเหลือ28 ล้านได้ไง ไม่เป็นไร ยังหาไม่ได้
อ๋อ
ไปตีเจ้าเป็ด
เจ้าทะเล
แซนเกิดแซนเกิดแซนเกิดหยอกหยอกหยอก ไอจังหวะเพลงนี้
อะไรที่แซนจะเกิดเนาะ
แล้วใครมาอยู่ตรงนี้ ใคร
ไม่รู้ โอ้โห
ใครไม่รู้ กันให้หมด ทำไมฉันตีนายไม่เข้าเลยอ่ะ
อ้าว
จ้ะ
กำลังอัพก่อน
นายตายแน่
เฮ้ย ดาบเซนสึก็ตีไม่เข้านั้น
ปิ้ว ปิ้ว ปิ้ว
ข้ามาใช้อันนี้ล่ะ โอ้ผลไฟผลไฟ โอ้ยร้อนร้อนร้อนตูดร้อนตูด
ตี รู้จักป่ะ ไปที่อื่นดีกว่าแถวนี้มันเถื่อน
ดู
แล้วบอสอะไรเกิด
ผมตั้งจะ ฮะ
แล้วมันไม่ใช่เซิร์ฟคนไทยไง งงอย่างเดียวก็คือมันไม่ใช่เซิร์ฟคนไทย
ตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย